แม่ช่วยแม่ถ่ายคลิปหน่อย แม่
พ่อเลยไปพ่อเลย
แม่อยากได้มุมกล้องของเมฆมันดีอ่ะ มันแบบแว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 บสั่นไปสั่นมาดีอ่ะ
ไม่ได้ ทำไมอ่ะ
แม่จะเก็บมะยมแล้วเมฆถ่ายให้แม่หน่อย
อืม
แม่ถ่ายยืนไกลๆอย่างนี้แหละ แล้วแม่ก็ถ่ายอย่างเงี้ย
ทำไมล่ะ ให้พ่อถ่าย
แม่จะเก็บมะยมแค่แก้วเดียวพอเต็มแก้วแล้วก็พอ
แก้วเดียวได้กี่ลูก
ประมาณสักยี่สิบมั้ง นี่นี่ให้มันเห็นตรงนี้เนี่ยเห็นเห็นต้นเนี่ยเห็นปะ แม่ครบหนึ่งนาทียัง นี่แหละมุมกล้องที่ต้องการ โอ๊ย อาเมฆ อะไร
นี่ปวดเนี่ย